วันนี้ยายต้อยพามาเผาหน่อไม้จ้า เผาหน่อไม้ สูตรของยายต้อยนะจ้า เผาแบบนี้นะจ้า นี่จะทำหน่อไม้ซิ่งค่ะ เผาเสร็จแล้วเราก็เอามาปอกนะคะ ปอกแล้วมาล้างให้สะอาด ทำความสะอาดให้เรียบร้อย แล้วเราก็จะเอาไปบรรจุถุงแล้วก็เอาไปนึ่ง ไปนึ่งอีกครึ่งชั่วโมง ทำเป็นหน่อไม้ซิ่ง เก็บไว้นานๆนะคะ นึ่งเสร็จแล้วก็ นึ่งเสร็จหนึ่ง แล้วก็เราก็ออกมาจากซึ้งแล้วเราก็มาสวมถุงอีกชั้นหนึ่งให้เป็นถุงสองชั้นนะคะ ใช้ถุงร้อนนะคะ ใช้ถุงร้อนใส่เบอร์ใหญ่ๆ เท่ากับที่เราต้องการนะคะ ไปหาเลือกซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปถุง เสร็จแล้วก็ใส่ถุงที่สอง เสร็จแล้วเราก็ไปแขวนเอาไว้ กินได้เป็นปีนะคะ หรือจะทำขายก็ได้ใครมีเยอะ เพราะว่าหน้านี้หน่อไม้มันมากนะคะ คนบ้านๆเราจะมีหน่อไม้ตามสวนปลูกไว้เยอะทุกคน กินไม่หมดนะคะ ให้เขาก็ไม่เอานะคะ เพราะต่างคนก็ต่างมี เราก็ต้องทำถนอม เป็นถนอมอาหารเอาไว้จ้า นี่ยายเผาอยู่นะคะ เผาเสร็จแล้วก็มีตรงนี้ นี่เดี๋ยวจะเผาไปเรื่อยๆค่ะ ยังมีหน่อไม้อีกตั้งเยอะค่ะ นี่ นี่เดี๋ยวยายจะเผาอีก นี่มีหน่อไม้หน่อใหญ่ๆด้วยค่ะ อันนี้หน่อนี้เขาเรียกว่าหน่อกิมซุงนะคะ หน่อกิมซุงหน่อใหญ่ๆอย่างนี้มันเป็นหน่อหวานนะคะ หน่อหวานแบบนี้ก็ทำหน่อไม้ซิ่งได้เหมือนกันค่ะ แต่ไม่เผาค่ะ อันนี้ยายจะทำแบบนึ่งสดนะคะ นี่ยายจะนึ่งสด ยายจะผ่า ผ่าเป็นผ่าซีกแบบนี้นะคะ ผ่าเป็นสามแผ่นนะคะ แบบนี้นี่ยายจะผ่า แต่นี้ยายยังไม่ได้ล้างนะคะ ยายกำลังปอกอยู่ ผ่าเป็นสามซีกอย่างนี้นะคะ แล้วก็ไปใส่ถุง แล้วก็ไปใส่ถุงนะคะ ใส่ถุงแล้วก็เอาไปนึ่ง นึ่ง 30 นาทีนะคะ นึ่ง 30 นาที ก็เอาออกมาเสร็จแล้วก็มาสวมถุงอีกชั้นหนึ่ง แล้วก็มัดเชือกฟาง แล้วก็แขวนไว้นะคะ อันนี้ก็ทำหน่อไม้ซิ่งได้เหมือนกัน ทำแบบสด อันนี้ไม่เผาค่ะ แต่ไอ้หน่อเล็กเนี่ยยายเผาก่อนนะคะ ทุกคน ค่ะ ยายถ่ายให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ อธิบายให้ฟังนะคะ ทำไม่ยาก คลิปเก่ายายเคยลงไปแล้ว ทำหน่อไม้ซิ่ง ลองกดไปดูนะคะ ยายต้อยพามาดูนะคะ กดว่ายายต้อยพามาดูนะคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ กดกระดิ่ง กดติดตาม มีคลิปใหม่ๆ จะกระเด้งขึ้นมาให้ทุกคนดูนะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดดูคลิปยาย ขอให้มีความสุข ความเจริญ สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยเงินทองทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ